ทีนี้ค่ะมาพูดถึงเรื่องการวางแผนภาษีบ้างค่ะ ในฐานะน้องตาวางแผนภาษีทุกปีมันมีทริคหรืออะไรที่หลายคนอาจจะมองข้ามและเป็นประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีไหมคะ
จริงๆยังมีอีกส่วนหนึ่งเรื่องของการแจ้งค่าลดหย่อนภาษีนะคะ
ค่ะ
คือหลายๆบริษัทเนี่ยจะมีการหักเงินภาษีจากเงินเดือนในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะคะ HR เนี่ยค่ะก็จะมีข้อมูลการลดหย่อนภาษีแค่เฉพาะที่บริษัทรับทราบก็คือพวกของ
ค่ะใช่ ค่ะ
Provident Fund หรือว่าประกันสังคม
อาใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆคนเราอะค่ะส่วนตัวเราก็อาจจะมีค่าลดหย่อนอย่างอื่นอย่างเราอาจจะมีพ่อแม่ที่อายุ
ค่ะ
60 ปีแล้วหรือว่ามีลูกที่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้
อาค่ะ ค่ะ
ค่าลดหย่อนภาษีอย่าง RMF หรือว่าซื้อประกันต่างๆที่เราก็รู้แหละว่าเราอะมีค่าลดหย่อนตรงนี้ที่ใช้ได้
ค่ะ แพลนว่าจะซื้อแน่ๆปีนี้
ใช่ แต่ว่าถ้าเราแจ้งตรงนี้เข้าไปเพิ่มเนี่ย HR ก็จะทราบเพิ่มว่า เอ้ย มันมีค่าลดหย่อนอื่นๆอีกนะ ที่เรามีสิทธิ์ที่จะลดหย่อนได้
ค่ะ
เขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะมาคำนวณ แล้วก็สามารถหักเงินภาษีได้ตรงกับความเป็นจริงที่เราจะต้องเสียมากยิ่งขึ้น
อืม แล้วข้อดีสำคัญเลยคือในฐานะเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราเรียกว่าถ้าทางเศรษฐศาสตร์เขาว่าอะไรนะคะค่าเสียโอกาสเพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายภาษีไปก่อนแหละเรามีเงินตรงนี้เป็นก้อนเหมือนกันนะน้องตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
สามารถเอามาเป็น reinvestment
ต่อยอดได้
ได้ด้วยนะคะก็เพื่อนๆนะคะลองนำทริคไปใช้ค่ะอย่าลืมนะคะจริงๆแล้วการวางแผนภาษีเนี่ยไม่ใช่การเลี่ยงภาษีเนาะแต่เป็นการเรียกว่าเราวางแผนที่จะเสียภาษีให้คุ้มค่ามากที่สุด